Volumetric Flask คือเครื่องแก้วที่ใช้ในการวัดปริมาตรของเหลว หรือใช้เตรียมสารละลายมาตรฐาน ซึ่งโดยทั่วไปเครื่องมือจะแบ่งออกเป็น สอง คลาส ก็คือคลาส A และคลาส B ค่ะ แน่นอนว่าคลาส A จะมีค่าความละเอียดที่ดีกว่าคลาส B เป็น สอง เท่าตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งศูนย์สี่สอง เวอร์ชันหนึ่งเก้าเก้าแปด ซึ่งเราจะสังเกตคลาสได้ที่ตัว Volumetric Flask ได้เลย ซึ่งจะระบุไว้บนเครื่องแก้ว หน่วยการวัดปริมาตรจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หรือที่เรานิยมเรียกว่ามิลลิลิตรค่ะ ด้วยตัวเครื่องมือเอาไว้ใช้ในการเตรียมสารละลาย ซึ่งแน่นอนว่า Volumetric Flask ทุกครั้งก่อนที่จะใช้งาน หรือก่อนการสอบเทียบ เราจะต้องล้างทำความสะอาดก่อน เพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกหรือว่าสารต่างๆเข้าไปเจือปนนะคะ สารต่างๆที่เข้าไปเจือปนจะมีผลต่อปริมาตรของเครื่องแก้วเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาสอนวิธีการล้างทำความสะอาด Volumetric Flask ที่ถูกต้องกันนะคะ ในที่นี้จะเป็นการล้าง Volumetric Flask โดยขั้นตอนแรกเราจะล้าง Volumetric Flask ด้วยน้ำสะอาดก่อนค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดด้วยน้ำแล้ว เราก็จะล้างด้วยน้ำยาล้างเครื่องแก้ว ในที่นี้ระหว่างที่ใส่น้ำยาเครื่องแก้วไปด้วย เราก็จะใช้ไม้ขัดเพื่อที่ทำความสะอาดข้างในของผิวแก้ว Volumetric Flask นะคะ จะขัดด้วยความเบามือค่ะ ขัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดขึ้น หลังจากที่ล้างด้วยน้ำยาล้างทำความสะอาดแล้ว เราจะล้างฟองทั้งหมดออกด้วยน้ำสะอาดอีกรอบนึงค่ะ เราจะล้างจนกว่าฟองที่อยู่ใน Volumetric Flask ออกจนหมดนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดสารที่ตกค้างอยู่ใน Volumetric Flask ค่ะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดฟองทั้งหมดแล้ว เราจะนำ Volumetric Flask ที่ได้มาแช่ในกรดที่มีความเข้มข้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ เพื่อทำการกัดเซาะสิ่งที่เจือปนอยู่ใน Volumetric Flask ออกให้หมด หลังจากแช่ด้วยกรดความเข้มข้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งคืน เราจะเทกรดออกและล้างด้วยน้ำกลั่น เพื่อล้างกรดที่เราแช่ไว้ออกจาก Volumetric Flask นะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการล้าง Volumetric Flask ด้วยอะซิโตน ซึ่งอะซิโตนจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ Volumetric Flask ของเราแห้งเร็วขึ้น ในที่นี้เราจะกลั้วอะซิโตนประมาณ สองถึงสาม ครั้งค่ะ หลังจากที่กลั้วอะซิโตนเรียบร้อยแล้ว เราจะทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้อง เพื่อให้มั่นใจว่า Volumetric Flask ของเราแห้งสนิท เครื่องมือเมื่อถูกใช้ไปนานๆ จะมีผลต่อความถูกต้องของเครื่องแก้ว เช่นการนำ Volumetric Flask ไปอบความร้อน ซึ่งตัวอุณหภูมิจะส่งผลต่อเครื่องแก้วโดยตรงค่ะ หรือแม้แต่รอยขีดข่วนต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อปริมาตร เพราะฉะนั้นเราจึงควรสอบเทียบอุปกรณ์เหล่านี้ เพื่อให้มั่นใจว่าผลผลิตจากการใช้งาน Volumetric Flask จะถูกต้องตรงตามสูตร และเป็นไปตามคุณลักษณะเฉพาะที่กำหนด และบริษัท ซี แอล ซี สามารถสอบเทียบ Volumetric Flask ตั้งแต่ปริมาตร ห้าถึงห้าพัน มิลลิลิตร และทางเราได้การรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เวอร์ชันสองพันสิบเจ็ด จากทั้งสมอ และ เอ เอ็น เอ บี ที่ปริมาตร ห้าถึงสองพัน มิลลิลิตร หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าสู่กระบวนการสอบเทียบ ซึ่งห้องที่เราจะใช้สอบเทียบ เราจะควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบบวกลบ สองจุดห้า องศาเซลเซียส และความชื้น ห้าสิบ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช ค่ะ สำหรับจุดสอบเทียบ เราจะสอบเทียบตามปริมาตรที่ระบุในตัว Volumetric Flask ยกตัวอย่างเช่น Volumetric Flask ตัวนี้ ปริมาตรอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เราก็จะสอบเทียบที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ซึ่งวิธีที่เราใช้ในการสอบเทียบจะเป็นวิธี Gravimetric Method มาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม อี ห้าสี่สอง คือการชั่งน้ำหนักและนำมาคำนวณเป็นปริมาตร standard ที่ใช้ในการสอบเทียบจะมี digital balance เอาไว้ใช้ชั่งน้ำหนัก เทอร์โมมิเตอร์ วัดอุณหภูมิน้ำ บารอมิเตอร์ วัดความดันบรรยากาศ เทอร์โมไฮโกรกราฟ วัดความชื้นและอุณหภูมิ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ต้องทำการวัดเพื่อนำค่าที่ได้ไปคำนวณหาค่าปริมาตรค่ะ การสอบเทียบ Volumetric Flask ชนิด ที ซี เราจะทำการชั่งขวดวัดปริมาตร พร้อมจุกปิดที่สะอาดและแห้งดีแล้ว จากนั้นบันทึกอุณหภูมิ ความดัน ความชื้นก่อนการสอบเทียบค่ะ หลังจากนั้นจะเทน้ำกลั่นที่เตรียมไว้จากบีกเกอร์ ลงในขวดวัดปริมาตร ให้ระดับน้ำกลั่นสูงกว่าขีดกำหนดปริมาตรประมาณ หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตร และทิ้งไว้ประมาณ สอง นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้หลอดหยดช่วยปรับปริมาตรในขวดปริมาตร จนกระทั่งถึงขีดกำหนดปริมาตร โดยให้ส่วนโค้งล่างของผิวน้ำกลั่นสัมผัสกับขอบบนของขีดกำหนดปริมาตรค่ะ เมื่อปรับได้ตามที่ตามองเห็นแล้ว ปิดจุกขวด ชั่งน้ำหนักขวดวัดปริมาตรที่บรรจุน้ำ และบันทึกค่าน้ำหนักพร้อมอุณหภูมิน้ำกลั่น เมื่อบันทึกค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำซ้ำอีกครั้งโดยการดูดน้ำออก โดยดูดน้ำให้ต่ำกว่าขีดปริมาตร หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตร และทำการเติมน้ำเข้าไปใหม่ให้สูงกว่าขีดปริมาตรประมาณ หนึ่งถึงสาม มิลลิเมตร รอประมาณ สอง นาที จากนั้นใช้หลอดหยดช่วยปรับปริมาตรในขวด จนกระทั่งถึงขีดกำหนดในขวดปริมาตร เราจะทำการสอบเทียบทั้งหมด เจ็ด ครั้ง พร้อมบันทึกอุณหภูมิ ความดัน ความชื้น หลังการสอบเทียบค่ะ จากนั้นนำค่าที่ได้มาคำนวณหาค่าปริมาตรที่อุณหภูมิอ้างอิง ยี่สิบ องศาเซลเซียส และคำนวณค่าความไม่แน่นอนของการสอบเทียบ สำหรับใครที่มี Volumetric Flask และต้องการสอบเทียบทั้งที่เป็นตัวแก้วหรือพลาสติก เราก็สามารถสอบเทียบให้ได้นะคะ แต่ถ้าหากใครมีเครื่องแก้วอย่างอื่น แล้วอยากรู้ว่าสอบเทียบได้ไหม ก็สามารถส่งรูปหรือวิดีโอมาให้เราดูก่อนได้ค่ะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่อง CLC Lab Online กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ